<laughs> ก็ อยู่กับเกม เกมดีของใครหลายๆคน วันนี้เราก็อยู่กับ อาร์ โอ วี ครับผม ที่ผมไปเล่นแล้วหน่อยหนึ่ง ผมไปเล่นทำ quest เพราะ เพราะว่า ช่วงแรกๆมัน ยังไงอะ มันเหมือนมันบ่อนมั้งครับทุกคน เล่นแล้วแบบ มันไม่มีอะไรเลยอะ ตายด้วย <laughs> วิ่งไปตายในป้อมก็ ก็คือมัน ผม ผมอยากจะอัดมาอยู่แต่ว่ามัน มัน pattern มันเหมือนกันหมดเลยอะทุกคน คือแบบว่ามันจะเดินขึ้นไปเลนบนสองตัว แล้วเอาไปตี buff ฟ้าเล่นเสร็จแล้วก็ขึ้นไปช่วยเลนบน แล้วก็ มันก็จะโถมมาหมดเลย แล้วเราก็ตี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  ไม่มีอะไรเลยทุกคนเนี่ย แบบ ยี่สิบสามสิบตัว เดี๋ยวผมไปซื้อตัวมา มันลดราคา จะหาตังค์เพิ่มกันนะครับทุกคน มีลดราคาผู้เล่นใหม่ สุดยอดเลย ถึงผมจะเป็นผู้เล่นมากประสบการณ์ แต่นี่คือ ไอ ดี ใหม่ มันต้องให้ผม นอกจากเติมครั้งแรกก็ได้ลิปโป้ ประสบการณ์ นี่กดซื้อแล้วมันเตือนเลยครับผม มัน ตัวมันเล่นยากมากจริงๆอ่ะ มันเตือนแบบนี้เลย ตัวนี้ผมก็อยากซื้ออยู่แต่มัน สองหมื่นสามพัน อีกตัวนึงมัน สองหมื่นแปดพัน เดี๋ยว ไว้ ไว้เก็บเงินต่อ อะไรอะ quest โอ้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  อะไรไม่รู้ เออ เดี๋ยวค่อยมารับทีหลังแล้วกัน ไปเล่นกันเลยดีกว่า นี่ rank silver แล้ว ทำ quest มาหน่อยนึง ไปเลย
ดาบในมือ พร้อมกับแสงสว่างในใจ
เฮ้ย เล่นไหนบ้าง ไปเล่นตัวอะไรดี เล่นแก๊ก นี่ผมก็ หยิบเซตมา ไม่รู้เซตของใครดีมั่ง ผมไปอ่าน ไปอ่านของ ของป่าของลมมาหน่อยนึงแหละ ว่ามัน มันพิเศษ มันมี category ของมันแบบชัดเจนเลย ผมก็เลยไปอ่านมาหน่อยนึง ส่วนของอันอื่นก็ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปหาดูเอาหน้างานนะผม ของอันอื่นก็นิดๆหน่อยๆที่ดูมา เหมือนเมื่อกี้ที่ผมหยิบมาน่าจะเป็นหินโลมอะไรไม่รู้ มันต้องออกโลมไม่รู้ถ้าเป็น support หินมันช่วยเพื่อนได้อะ มี skill พิเศษด้วย เปิดมาตาแรกกับแก๊กเลยนี่
ยินดีต้อนรับสู่อาร์ โอ วี
นี่ครับผมหินโลม นี่ผมใช้อันไหนนะ ผมใช้รูปตา อ๋อ ตานี้ครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตานี้จะ อ่า มันจะเปิดวงมองตัวล่องหนได้ แล้วก็สโลว์ได้ครับผม เฮ้ย ช้างมันรู้อะ ดึงไม่โดน ไปละ <laughs> โอ้ย เปิดมาก็วืดเลย ตัดออก ตัดออก ไม่ ไม่ตัดดีกว่า เราขี้เกียจซะด้วย อืม เฮ้ย โอ้ย โอ้ย คลิป <laughs> อะไรวะ ทำไมโซ่ถึงเลี้ยวไม่ได้ เฮ้ย เพื่อนได้เฟิร์ส เพื่อนตึง ช้าง ช้างม้าวัวควายนี่ หยิบ มันทำอะไร มันกระโดด กระโดด กระโดด มันเป็นตัวตั้งแต่เกมแรกๆเลยจำได้ ช้างกระโดด โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฮึบ น้อย ตีมัน ตีมัน โอ้ย โห ไม่ทัน skill เราไม่มาทุกคน ไหน ยืนรอเลย ฮึบ ขี้บัง มาไหม ว่าไง ช้างแมว ช้างอ้วนอ่ะ คุณถึกอ่ะ โอ้ เพื่อนช่วยด้วย นี่คือตัวอะไรไม่รู้ เออ สุดยอด แล้วเกือบตายช้างกันสองคนเลยเนี่ยนะ อืม อืม ไปแล้ว ถึงแค่นี้ เราเป็นแท้งเราไม่มี damage มันคือตัวอะไรเนี่ย อ๋อ มันคือ Abyssal Dragon นี่ ใช่ มันให้ buff โอ้ย ไม่โดน ให้ buff อะไรมาไม่รู้ สร้างความเสียหาย ไม่ใช่ อันนี้เป็น debuff นี่ ปล่อยสายฟ้า ไหนดู เฮ้ย เพื่อน ขอลองหน่อย ถึงจะไม่ชื่อเพื่อนเถอะ นี่ อ๋อ นี่ ปอแปะ ปอแปะ ดูด ดูดอะไรไม่รู้ โอ้ย มันได้ Dark
Enemy has been defeated.
ได้ Dark Slayer ได้คอง เฮ้ย เจ็บ
Kill.
เจ็บแต่เรายังสู้ เพื่อนเน่าแล้ว เพื่อนตายเอา เพื่อนโดด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Triple
Triple kill โอ้โห เพื่อนเก็บคนเดียวเลย ไปเลนล่างดีกว่า นี่ขโมย buff เราเป็นแท้งแต่เราขโมย buff เอ้า โอ้ย ต่อไม้ อัพใช้คาถาไม้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนกำลังโดนโจมตี อ้าว ไม่ เราเนี่ยแหละโดน มา ฮึบ ไม่ไป จอด
Defeated an enemy.
เฮ้ย เราโดนมงหัวแน่เลย นี่ นี่ สโล สโลได้ทุกคน ฮึบ ฮึบ รอด ไม่รอดแล้วมึงอะ เอ้ย เอา นก โอ้ โอ้ย โอ้ย กาก กาก ลบเกมทิ้งดีกว่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เล่นไม่ได้แล้วเกมเนี้ย
ส่งออกไป
Team has destroyed a tower.
โอ้ ไม่ได้ครับคุณ ต้องแก้มือ ต้องแก้มือ จับนกเฉย นกดึงมาไม่ได้ด้วย เศร้าเลย มาให้แก้มือหน่อยดิ เดี๋ยวคลิป คลิปป่ามาตีว่าป่านายไม่ใช่เหรอ ไม่มีเพื่อนมาเลยอะ วิ่งไปหาเพื่อนดีกว่า เราเป็น support เราต้องช่วยเพื่อน น้อง ตาย
Enemy has been defeated.
เราแก้มือได้ละ เพื่อน เพื่อนทำอะไร ทำอะไรไม่รู้ นี่เรา มันมี category ชัดเจน ออกได้แค่คนเดียวด้วยนะ ไม่ ป่าออกได้หลายคนแต่ต้องพกไอ้ ผันปักษามา
Destroyed a tower.
ลองไปเล่นผมก็ว่า
Been defeated.
ใช้ตีคีบนะคน
An enemy has been defeated.
เออ โอ้ย ปอมตี นี่รองเท้านี่ลดคูลดาวน์
Your team has destroyed a tower.
เอ๊ะฮึบเอ้ย
Team has destroyed a tower.
ดึงอย่างนี้แหละ ในเมื่อมันดึงไม่ได้ก็ดูดอย่างนี้แหละ กลับมานี่
Ultimate.
เฮ้ยแกเป็นใครไปขอคิวมั่งดิเพื่อน damage ไม่มีเลยโอ้ยโอ้ย
Shut down.
โอ้ย
Your team has destroyed a tower.
ผมว่าเกมนี้มันมีปัญหาแล้วคุณ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
แม่ง ไม่ได้นะเนี่ยแก้มือแก้มือขออีกรอบนึงโอ้โหต้องเปลี่ยน อาร์ วี แล้วทำไมผมดึงผมดึงได้สบายคุณผมดึงได้สบายโอ้ไม่ไม่สบายแล้วมันหนีหมดเลยล่ะเอานิ้วเบียด
Your team has destroyed a tower.
โอ้
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
หนีหนีก่อน
An enemy has been defeated.
โอ้ยรู้ว่ามันเป็นเพราะรองเท้าผมวะผมผมเปลี่ยนรองเท้าใช่ไหมอะไรเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้ใช้รองเท้าอันไหนอะ อ๋อใช้ใช้อันนี้สีแดงเหมือนกันเลยรองเท้าแดง
Bloodbath.
โอ้ยได้คิวแล้วโอเคพอใจ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เออโอ้ยให้ดูดหน่อยก็ไม่ได้จบเกม
Victory!
ผมว่าผมต้องไปเปลี่ยนตาใหม่แล้วต้องต้องไปเปลี่ยน อาร์ วี ด้วย อาร์ วี ที่ผมโหลดมาผิดผิดเวอร์ชัน โอ้โหโหลดนาน rank Silver ทำต่อ นี่เราได้ที่หนึ่ง ถึงแม้ เราจะเล่นเก่งเกินก็เถอะ ถึงแม้เราจะเล่น อาร์ วี ผิด ผิดเวอร์ชันก็เถอะ มีกดไลค์ถูกต้องกดไลค์ให้ผมซะ นี่ได้หมัด เอาอะไรไม่รู้